สวัสดีครับ เอาใหม่เอาใหม่นะครับเมื่อกี้ ทำการไลฟ์อยู่ เสียง เสียงไมโครโฟนเนาะน่าจะ หยุดหายไป โอเคเอาใหม่เอาใหม่ take สอง take สองนะครับเป็นการไลฟ์ครั้งแรกนะครับเนาะบางทีก็ อาจจะมือใหม่มือใหม่นะครับ ติดขัดบ้างเป็นประสบการณ์ อันนี้ใช้เสียงสด เสียงเข้ากล้องมือถือโดยตรงนะครับ เสียงเข้ากล้องมือถือโดยตรงนะครับ เดี๋ยวขอเช็คสัญญาณเสียงก่อน ขอเช็คสัญญาณเสียงก่อน อ่าอันนี้เสียงมาละเสียงมาละ อ่าเดี๋ยวผมต้องเบาเสียงจากเครื่องมือถือตนเองก่อนเพราะว่าจะได้เปิดเอาไว้สอนให้ด้วยนะครับเมื่อกี้มีพี่บิวกับ พี่สาวผมเองครับพี่เอเออมาคอมเมนต์บอกว่า เสียงหายเสียงหายไม่เพิ่งซื้อมาทดลองทดลองนะครับคาดว่า อ่า เขาเรียกอะไรไม่ไม่ได้ชาร์จเต็มมามาให้ตั้งแต่ตอนแรกครับใครที่เข้ามาดูนะครับอันนี้ take สอง take สองอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจรัวๆให้หน่อยนะครับ ก็จะมาแชร์ความรู้นะครับประสบการณ์ในส่วนที่เรามีในส่วนที่เราทราบให้กับ ทุกท่านจริงๆตั้งใจ ทำการไลฟ์ปิดแปะไว้ที่หน้าเพจเผื่อใครเลื่อนมานะครับหรือว่าอยากเข้ามาทบทวนเนี่ยก็จะได้มาทำการ ทบทวนได้นะครับ อ่า โอเคนะครับเทคสองเริ่มนะครับก็วันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำในส่วนของตัว pitcher นะครับสำหรับมือใหม่เนาะ มีคนเข้ามาดูพี่ตั๊ก <laughs> พี่ตั๊กกดหัวใจให้หน่อยพี่ตั๊กเปิดร้านกาแฟที่จังหวัดลำพูนนะครับพี่ตั๊กเด็กไอที ใครที่เด็กมฟลเพื่อนกันรู้จักกันรู้จักพี่ตั๊กแวะไปลำพูนอย่าลืมแวะไปร้านกาแฟพี่ตั๊กด้วยนะครับ แวะไปร้านกาแฟพี่ตั๊กพี่ตั๊กแปะลิงก์นี่พี่ตั๊กแปะลิงก์อ่า Facebook Page ของร้านไว้ที่คอมเมนต์นะเผื่อใครเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วเขาเจอเอ้ย แวะไปร้านพี่ตั๊กได้นะครับ สิ่งที่จะมาแชร์ในวันนี้นะครับจากเพจ Facebook ของเราครับมี Coffee เข้าใจง่ายดีผมก๊อฟนะครับเรียกสั้นๆได้นะครับ pitcher อ่าโอเคนี่คืออุปกรณ์ที่ จำเป็นสำหรับการทำกาแฟหรือว่าร้านกาแฟนะครับ pitcher ที่เราเจอทั่วไปนะครับพี่ตั๊กบอกว่ามาแล้วมาแล้วชัดเจนครับอันนี้เสียงสดครับพี่เมื่อกี้ลองไลฟ์ไปแล้วรอบนึงปรากฏว่าไมค์แบตเตอรี่มันหมดก็เลยใช้เสียงสดผ่านมือถือโดยตรงได้ยินเนาะโอเคน่าน่าจะได้ยินเพราะว่าตอนนี้ร้านปิดแล้วไม่มีไม่มีเสียงรบกวนอื่นๆอ่าโอเคกลับมาที่สิ่งที่จะแชร์วันนี้นะครับอันนี้เป็น pitcher ถามว่าวันนี้เนี่ยถ้ามือใหม่จะใช้ pitcher จะต้องซื้อ pitcher ตัวแพงๆเลยไหมคือ pitcher ที่ราคาสูงอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนผมก็เคยซื้อนะ ก็ก็ดีในแบบของเขาเลยแหละเพราะว่าราคามันไปขนาดนั้นคุณภาพก็จะต้องตามนั้นแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นผู้เริ่มต้นเนี่ยอยาก steam นมให้เป็นก่อนเทลาเต้อาร์ตขั้นต้นให้ได้เนี่ย pitcher ดูองค์ประกอบอะไรบ้าง เคยเจอคำถามประมาณนี้ในช่อง YouTube นะครับก็คือ อยากให้แนะนำ pitcher สำหรับผู้เริ่มต้นอ่ะทีนี้มาดูในมือผมจะมี pitcher ขนาดสามร้อยซีซี กับ pitcher ขนาด หกร้อยซีซีซึ่งต้องบอกว่าทั้งสองรูปแบบเนี่ยให้ผลลัพธ์ที่ต่างกันประมาณนึงนะครับให้ผลลัพธ์ที่ต่างกันประมาณนึงแต่ถ้าสมมุติว่าจำเป็นต้องซื้อแพงเลยไหมก็ถ้ามีโอกาสสามารถซื้อตัวราคาสูงได้แต่ถ้าเริ่มต้นซื้อ pitcher ราคาหลักร้อยมาใช้ดูก่อนก็ได้แต่สิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของราคา pitcher แต่ให้ดูที่องค์ประกอบของ pitcher ครับว่าเราจะเลือกดูอะไรได้บ้างหนึ่งให้ดูนี่ครับดูใกล้ๆ ท้อง pitcher ที่ลงมาจากปาก pitcher จากข้างบนเนี่ยลงมาที่ข้างล่างถ้าท้องลงมาลึกๆหน่อยนะครับท้อง pitcher ลงมาลึกๆหน่อย หมายความว่าแรงส่งหรือแรงขับในการเทนมออกไปเนี่ย จะค่อนข้างดี อ่านี่คือข้อที่หนึ่งนะจะค่อนข้างดี สองถ้าท้อง pitcher มัน นูนหรือมันปูดออกมาข้างหน้าเยอะๆอ่ะไอ้ท้องตรงเนี้ย มันปูดออกมาข้างหน้าเยอะๆแรงขับหรือแรงส่งก็จะดีเช่นเดียวกันนะครับแรงขับหรือแรงส่งก็จะดีเช่นเดียวกันอันนี้คืออย่างที่สองละ สาม ให้มาดูที่ปาก pitcher ตรงนี้นะครับถ้าปาก pitcher เป็นลักษณะ อ่าเป็นลักษณะของ มันคล้ายๆแบบกว้างๆอ่ะคือปาก pitcher มันปากกว้าง หมายความว่าเวลาเราเทนมออกไปเนี่ยนมมันจะออกวิ่งไปค่อนข้างดี คำถามคือทำไมผมถึงสนับสนุนให้เลือก pitcher ที่หนึ่งท้องลึกๆสองท้องปูดเยอะๆเฮ้ยมีคนดูห้าคนน่ะอย่าลืมกดแชร์ให้หน่อยนะครับกดแชร์ให้หน่อย อ่าสามปาก pitcher เนี่ย ถ้ามันกว้างแรงแรงส่งนมมันเจาะไปเยอะเพราะว่ามือใหม่มือใหม่เนี่ยเวลาเราเทลาเต้อาร์ตเราจะไม่ค่อยกล้าเท่าที่เท่าที่สอนมาเนี่ยส่วนใหญ่มือใหม่จะไม่ค่อยกล้าที่จะเทหรือคว่ำ pitcher ออกไป พอไม่กล้าที่จะเทหรือคว่ำ pitcher ออกไปเนี่ยลายสีขาวมันเลยไม่ค่อยออกไง ทีนี้พอลายสีขาวไม่ค่อยออกต้องหาตัวช่วยอันนี้คือตัวช่วยพื้นฐาน pitcher ที่ผมถือตัวนี้เตียโมยี่ห้อโบราณธรรมดาราคาอยู่ช่วงหลักร้อย แต่ถ้าเป็น pitcher อีกตัวนึงอันนี้เปรียบเทียบนะไม่ได้บอกว่า pitcher ตัว ทรงอื่นๆไม่ดีมันมันให้คุณสมบัติต่างกัน pitcher ตัวนี้ ท้อง pitcher ลงมาไม่ค่อยลึกถ้าเทียบถ้าเทียบกับอันนี้ ท้องท้อง pitcher ตัวนี้ลงมาไม่ค่อยลึกหมายความว่าถ้าท้อง pitcher ลงมาไม่ค่อยลึก แรงในการดันนมออกไปข้างหน้า จะ น้อยลงอ่าอันนี้จากประสบการณ์นะแรงที่นมจะวิ่งออกไปเนี่ยหมายความว่านมวิ่งจากท้ายตรงนี้ฟึบมาเจอท้อง pitcher ตรงนี้ถ้ามันลงลึกฟึบแรงส่งมันจะออกไปเยอะแต่ถ้าท้อง pitcher ตรงนี้มันลงมาไม่ลึก แรงส่งมันจะน้อย อ่ามาดูจุดที่สองท้อง pitcher มันปูดไปข้างหน้าน้อยอ่ะหมายความว่ามันออกไปข้างหน้ายื่นออกไปข้างหน้าเนี่ยน้อย แรงส่งก็จะน้อยสองละสาม ปาก pitcher เห็นไหมฮะมันมันแคบๆทีเนี้ยถ้าปาก pitcher มันแคบๆอ่ะนมที่วิ่งออกมาตรงเนี้ยเส้นมันจะเล็กก็คือแรงมันแรงดันมันจะน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับหา pitcher ธรรมดาราคา <coughs> ไม่แพงมาก <coughs> อุ้ยขออนุญาตดื่มน้ำก่อน หา pitcher ที่ มีมีรูปลักษณ์อย่างที่ที่แจ้งเนี่ยหนึ่ง ท้อง pitcher ลงมาลึกๆสองท้องตัวนี้ปูดไปข้างหน้าเยอะๆหน่อยเอาลองเอาลองมาเทียบกันเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวเนี้ยลงมาไม่ค่อยลึกปูดไปข้างหน้าน้อยน้อยกว่าถ้าเทียบกับตัวนี้ สามปาก pitcher ครับเขาแหลมๆแรงส่งตัวนี้จะน้อย เหมาะสำหรับลายที่มันมีความซับซ้อนมากขึ้นนะคือลายที่ต้องการทำเส้นลากลายดอกไม้ลายหงส์อันนั้นก็ เหมาะสมกับตรงนั้นแต่ถ้าเริ่มต้นเนี่ยหัวใจทิวลิปเราต้องเอาแรงส่งมาหมกไปเยอะๆอ่ะมาดู มาดูตัวอย่างเลยเดี๋ยวทำกาแฟให้ดูนะครับกาแฟที่จะ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนี้ก็คือ ลาเต้ร้อนถ้วยขนาด ถ้วยที่ถืออยู่ในมือเนี่ยเป็นถ้วยขนาดสองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ก็ประมาณเจ็ดออนซ์กว่านิดๆก็คือเป็นถ้วยลาเต้ร้อนปกติเดี๋ยวผมทำการแพ็คกาแฟมาก่อนนะครับ อ่าทำการแพ็คกาแฟ อ่าพอดีเมื่อกี้อันนี้ที่ ที่ทำไปก่อนหน้าเนาะแล้วก็เสียงเสียงในไลฟ์มันหายคือแบตเตอรี่ไมโครโฟนมันหมด อันนี้ มาแล้วนะครับ เห็นไหมเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้แคะ ตัวกากกาแฟออกมันเลยแห้ง ติดอยู่ อ่าโอเคผมจะทำการเตรียมกาแฟ กาแฟที่ใช้ ทดสอบแล้วกันเนาะเป็นตัวคั่วเข้มของหน้าร้านนะ basic นะ basic สีมันเข้มดีนะครับเราจะมาลองทำลาเต้อาร์ตกันดูนะครับ อ่านี่ผมได้กาแฟ roast อ่ากาแฟ บดออกมาแล้วแล้วก็ทำการใส่ตัว เข้าไปที่ตัว ด้ามชงกาแฟของเรา ลงมากระลอง tamper เล็กน้อยเนาะทับด้านหน้าไปให้มันแบนๆแล้วก็ทำการ tamp กดน้ำหนักลงไปกดน้ำทิ้งถ้าไม่ลืมเนาะกดน้ำทิ้งถ้าไม่ลืม ทำการใส่น้ำชงกาแฟของเราเข้าไป เสร็จปุ๊บหยิบถ้วยให้ตรงกับเมนูที่ลูกค้าสั่งอันนี้ลาเต้ร้อน เราจะมาลองทำลาเต้ร้อนกันนะครับ จะทำการจับเวลาไปด้วยพร้อมกับ ชั่ง น้ำหนักของปริมาณกาแฟไปด้วย นี่นะครับระยะเวลาที่ผมจะใช้ผมจะใช้เวลาอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วินาทีนะครับ โอเคผมได้น้ำมาอยู่ที่ประมาณสิบแปดกรัมนะครับเดี๋ยวเราลองมาใช้ pitcher โรงงานราคาไม่แพงมากแหละในการทำลาเต้อาร์ต สมมุติเป็นมือใหม่ ความมั่นใจในการเทยังไม่ค่อยมีหาตัวช่วย pitcher ที่เป็นลักษณะอย่างที่แจ้งเนี่ย มาช่วยในการเทนะครับ ทีนี้น้ำกาแฟได้แล้ว ปริมาณนม ปริมาณนมที่ผมจะใช้ถ้าเป็น pitcher ตัวเล็กเทลาเต้ร้อนในถ้วยขนาดแปดออนซ์ใช้นมประมาณ หกจุดห้า ออนซ์เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูเลยนะครับชั่งน้ำหนักให้ดูเปลี่ยนหน่วยเป็นออนซ์แป๊บนึง อ่าโอเคได้นมมาแล้วนะครับ ใช้นมอยู่ หกจุดห้า ออนซ์ นะครับเพียงพอใช้นม หกจุดห้า ออนซ์คือถ้าใช้ pitcher ตัวใหญ่ แล้วเทลงไปในถ้วยขนาดแปดออนซ์หรือถ้วยลาเต้ร้อนเนี่ย นมมันจะเหลือค่อนข้างเยอะเพราะว่าจะต้องใช้นมปริมาณ เกือบเกือบเก้าออนซ์สำหรับการ steam คำถามคือเอานม หกจุดห้า ออนซ์ ลงไปใน pitcher ใหญ่ได้ไหมลงได้ แต่เราจะ steam ยากขึ้นอันนี้บอกเลยจากประสบการณ์ steam ยากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็น pitcher ตัวใหญ่ต้องใช้นมเยอะขึ้น หมายความว่าถ้าสมมุติเราใช้นมเก้าออนซ์ steam เสร็จนมมันฟูมาอีกหนึ่งออนซ์รวมเฉลี่ยเป็นสิบเราเทลงไปในถ้วยแปดออนซ์ยังไงก็เหลือนะครับยังไงก็เหลือ ลองใช้ pitcher ตัวเล็กดูก่อนนี่พูดถึงผู้เริ่มต้นนะแต่ถ้าถามผมว่า ผมทำกาแฟเทลาเต้อาร์ต ผมใช้ pitcher ตัวไหนในการเทเสิร์ฟครับน้องบอกผมใช้ตัวหกร้อยซีซี มาทำการ steam ดู อ่ามาทำการ steam ดูนะครับก็ ให้น้ำร้อนก่อนนะครับแล้วก็ ใส่ตัว ก้าน steam เข้าไปในตัว pitcher ของเรา ก็ทำการ steam เนาะตั้งความอากาศแป๊บหนึ่ง เลี้ยงอุณหภูมิไปจนถึงจุดที่เราอยากได้ก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเนาะเป็นอุณหภูมิเฉลี่ยขายในประเทศไทยบ้านเรานะครับเนาะ แล้วก็ความหวานอยู่ในช่วงที่กำลังพอดีพอดี อย่าลืมนะครับ steam เสร็จแล้วข้างบนมันจะ ไม่ค่อยเรียบร้อยเป็นแบบฟองๆเบอร์ๆหน่อย กระแทกกับพื้นแข็งๆครับ วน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 ให้เห็นเป็นเงาเงาเงาขนาดไหนคือเงาสะท้อนกับไฟข้างบนร้านกาแฟเราได้ให้เห็นเป็นเงาเงาเนาะ โอเคผมจะลองทำการเท ลายพื้นฐานทิวลิป ให้ดูนะครับเนาะอ่าโอเค เห็นไหม เสียงมาไหมเสียงมาแย้วนะครับอ่าโอเคเทลายทิวลิปถมไปก่อน อ่าถมไป ชื้อ อ่าเท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชืด อ่า ได้แล้วนะครับลายทิวลิปห้าชั้น อันนี้คือ pitcher ธรรมดาธรรมดานะครับราคาหลักร้อยแต่ว่าสเปคที่อยากได้คือท้อง pitcher ลงมาต่ำๆหน่อย นะครับแล้วก็ปากไอ้ท้อง pitcher ปูดไปข้างหน้าเยอะๆหน่อย บวกกับปาก pitcher ครับที่เป็นลักษณะคล้ายๆแบบบานๆหน่อย ก็ถือว่าเอามาเทลายได้นะสำหรับผู้เริ่มต้น นะสำหรับผู้เริ่มต้นก็คือ อ่าสรุปสรุปนะครับหา pitcher ราคาธรรมดาโรงงาน สิ่งที่อยากได้ท้อง pitcher ลงมาข้างล่างเยอะๆหน่อยเท่าเท่าที่จะหาได้ แล้วก็ท้อง pitcher ปูดไปข้างหน้ายื่นออกไปข้างหน้าเนี่ยเยอะๆหน่อย ปาก pitcher เป็นทรงกลมก็ได้ ไม่ถึงกับบานแบบใหญ่ๆคือข้อดีของปาก pitcher บานๆเนี่ยนมมันจะออกไปค่อนข้างแรง มือใหม่ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยกล้าเทเราจะกลัวนมมันล้นอ่ะจริงไหมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวช่วย เพราะฉะนั้น pitcher อย่างเงี้ยช่วยเราได้ดีแล้ว pitcher ที่อย่างเงี้ยลงมาท้องลงมาไม่ลึกปูดข้างหน้าก็ไม่เยอะปากแหลมเอาไว้เล่นลายที่มีความซับซ้อนมากขึ้นในวันที่เราเริ่มชำนาญมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการไลฟ์สดในครั้งแรกครับคือตั้งใจมากจริงๆเมื่อกี้ไลฟ์ไปอันนึงแต่ว่าไมโครโฟนนะครับซื้อมาแล้วแบตเตอรี่หมดซะก่อนก็เลยไม่เป็นไรอันนี้เป็นเสียงบันทึกสดนะครับโอ้ยมีคนดูห้าคนน่ะดีใจจังตอนแรกก็กะว่ามีผมแค่คนเดียวนะครับ นะก็จะไม่รบกวนเวลาของทุกท่านมากครับถ้าทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ แบ่งปันคลิปให้กับเพื่อนของท่าน ต่อไปนะครับหรือว่าถ้าใครมีคำถามนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ใต้ไลฟ์ด้านล่างได้หรือว่าจะ inbox เข้ามาถามก็ได้นะครับยินดีให้ข้อมูลนะครับ ผมก๊อฟนะครับวันนี้จากเพจมีคอฟฟี่เข้าใจง่ายดีเรื่องกาแฟนะครับก็ฝากทุกท่านไว้เท่านี้เดี๋ยวในครั้งถัดไปลองมาดูว่าจะมีไลฟ์อะไรมาฝากหรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ระหว่างกันบ้างนะครับทุกวันนี้เราต้องช่วยกันนะครับก็จะแชร์ข้อมูลระหว่างกันนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอในครั้งถัดไปครับขอบคุณครับ